ถือโอกาสกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามช่องใบปอฟาร์มครับ กับช่วงบ่ายๆครับ ของวันที่สิบสี่ธันวาคมสองห้าหกสี่ครับพี่น้อง มื้อนี้มีควายสาวมาให้พี่น้องได้ชมนะครับพี่น้อง นี่ครับ ควายสาวครับ ควายสาวเป็นตะเลียงเป็นตะเลียงเด้อครับนี่ นี่ครับ นี่ครับเมืองไทยก่อนครับพี่น้อง ของน้องแบงค์ครับพี่น้องนี่ครับ หอยแบงค์ครับ สูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบเด้อครับพี่น้อง ประมาณร้อยยี่สิบครับ นี่ครับ มึงถ่ายไปก่อนครับพี่น้อง หางดีนะครับ หันหน้ามาแบงค์ นี่ครับมามึงครับนี่ครับ
อ่ะ จะตอบ
นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ แข้งขาดีเป็นตะเลียงเด้อครับพี่น้อง คู่นี้ครับ นี่ครับเคียงเคียงครับพี่น้อง นี่ครับ คู่นี้เปิดไว้หกหมื่นเจ็ดพันเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ เคียงเคียงเคียงขาดีเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ มึงครับ มึงแข้งขาครับ นี่แหละครับพี่น้องเป็นตะเย่ไปหนาครับ คู่นี้เปิดไว้หกหมื่นเจ็ดพันครับพี่น้อง ท่านใดสนจิตสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับเบอร์โทรศูนย์หกสองครับเก้าเก้าสองหนึ่งสามสองห้าครับพี่น้องนี่ครับ คู่หนึ่งนะครับนี่เปิดไว้หกหมื่นเจ็ดพันครับพี่น้องต่อรองได้ครับ ท่านใด สนจิตสนใจอยากมาชมหน้าคอกก็มาชมได้ครับอยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับนี่ครับ เคียงเคียงครับนี่ นี่ครับ หกหมื่นเจ็ดพันครับพี่น้อง เอาไปเมืองตัว ของหอยภูมิครับที่นี่ เมียสาวครับพี่น้องนี่ครับ ตัวนี้เป็นตาใหญ่นะครับพี่น้องเมืองครับสูงหลาดหลาดเลยครับ กล้วยอายุปี ปีกว่าๆเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้สูงร้อยยี่สิบห้าครับ นี่ครับ กล้วยอายุปีกว่าครับตัวนี้เป็นตะไปไกลครับพี่น้อง แข้งขาโตสูงโต ดีครับพี่น้อง มึงหางครับมึงไทยครับพี่น้อง ครับ ตัวนี้เปิดไว้สี่หมื่นสี่แล้วครับพี่น้องนี่ครับ นี่นะครับพี่น้อง ตัวหน้าตาดีนะครับ แข้งขาดีครับ มึงเอาครับพี่น้อง เปิดไว้สี่หมื่นสี่ครับ เบอร์โทรกับศูนย์หกสองครับเก้าเก้าสองหนึ่งสามสองห้าครับพี่น้อง นี่ครับมักตัวใดหรืออยากมาชมตัวจริงกับมาชมได้ครับพี่น้อง มักกับมีรถส่งด้วยครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเมืองอีกครับเนี่ยอยู่ในขอครับพี่น้อง เดี๋ยวท้ายแล้วท้ายให้เมืองครับ เดี๋ยวมันอยู่ในคอกันครับพี่น้อง นี่เมียแยกลูกเด้อครับพี่น้องราคาบ่แพงครับพี่น้อง นี่ครับ เมียแยกลูกครับพี่น้อง ตัวนี้สูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดนี่แหละครับพี่น้อง เอกลักษณ์ดีแต่ว่า แต่ว่าหางดอกเด้อครับพี่น้องตัวนี้ นี่ครับเปิดไว้สามหมื่นเก้าครับพี่น้อง หางดอกครับแม่นี่แม่แยกลูกครับนี่ครับ อัตลักษณ์ชัดเจนควายลูกแรกเด้อครับแต่เสียว่าหางดอกเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ หางดอกครับบอกกันตรงๆเลยครับพี่น้อง เปิดไว้สามหมื่นเก้าครับพี่น้อง นี่ครับ คันผู้ใดบ่ตีก็ ถือว่าบ่เป็นหยังครับพี่น้องหางดอกเด้อครับตัวนี้ ผู้เจ้าของเขายอมมาครับพี่น้องเขาก็บ่เห็นคือกันครับ ไปซื้อน้ำ ไปซื้อน้ำไทยบ้านเพิ่นยอมมาครับพี่น้องมาฮอดบ้านแล้วค่อยเห็นกับบอกพี่น้องตามตรงครับ นี่ครับอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับแม่นี่ เปิดไว้สามหมื่นเก้าเด้อครับแม่นี่หางดอกครับนี่ครับ สูงอยู่ประมาณร้อยยี่ ร้อยยี่สิบห้าบวกบวกซะครับพี่น้อง ร้อยยี่สิบห้าบวกบวกซะครับนี่แหละครับพี่น้อง ไว้ไม่ไม่สดๆครับ นี่ครับ ตัวนี้เปิดไว้สามหมื่นเก้าเด้อครับพี่น้องหางดอกครับ นี่ครับบอกแบบชัดเจนเลยครับพี่น้อง นี่ครับ เอาแบบบ่ตัวกันเลยครับแม่นี่เด้อครับพี่น้อง นี่ครับ แม่ เขาสีชมพูนี่ครับเขาสีแดงนี่ขายแล้วครับเขาสีแดงนี่ครับ เขาสีแดงขายแล้วครับพี่น้องมาที่นี่ไปเมือง นี้อีกครับแม่แยกลูกเพื่อนครับพี่น้อง แม่แยกลูกมีสองโคมครับพี่น้อง นี่ครับแม่แยกลูกครับ เขาสีชมพูนี่งามๆครับแม่นี่ ตัวนี้สูงร้อยยี่สิบห้าบวกบวกคือกันเด้อครับพี่น้อง ไว้ลูกแรกคือกันครับ นี่ครับพี่น้อง ไว้ ลูกแรกคือกันครับ ตัวนี้เปิดไว้สี่หมื่นห้าเด้อครับพี่น้อง นี่ครับเปิดไว้สี่หมื่นห้าครับ นี่แหละครับพี่น้อง แม่ใหญ่ๆยาวๆตัวนี้บ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้อง บ่มีตำหนิเด้อครับนี่แม่นี่ สูงร้อยยี่สิบห้าบวกบวกนี่แหละครับพี่น้อง บ่ถึงร้อยสามสิบครับแม่นี่ นี่ครับ ที่ก็เป็นแม่ลูกแม่ครับนี่ครับ แม่ลูกแม่ครับ นี่ครับแม่ลูกแม่ครับ ตัวนี้สูงอยู่ร้อยสามเอ็ดเด้อครับพี่น้องร้อยสามเอ็ดสามสองครับ นี่ครับ เปิดไว้หกหมื่นสามครับพี่น้อง สนใจแต่แม่ก็แยกครับลูกก็แยกครับพี่น้องคันได้ราคานี่ครับ หรือสิเอาไปทั้งแม่ทั้งลูกก็ได้ครับนี่ครับเปิดไว้หกหมื่นสามเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ แม่ตัวโค้งๆดีๆเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับลูกแม่เด้อครับ หัน หันอยากได้แต่แม่ก็ขายครับพี่น้อง อยากได้ลูกก็ขายครับ นี่แหละครับพี่น้องเปิดไปโค้งเงินสามครับแม่ แม่นี่แต่ที่นี่ก็เป็นแม่ลูกครับ นี่ครับ แม่ลูกหนาๆใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง ตัวนี้เปิดไว้หาหมื่นเก้าเด้อครับพี่น้องนี่ครับ โค้งใหญ่ๆเลยครับ สูงกับสี่ ร้อยสามสิบนี่แหละครับแม่นี่ครับพี่น้อง อยู่ประมาณร้อยสามสิบนี่แหละครับแม่นี่ครับเมืองลูกตัวน้อยๆนี่แหละครับ ตัวนี้เปิดไว้หาหมื่นเก้าครับ ตัวนี้เปิดไว้สี่หมื่นหาครับนี่แม่แยกลูกนี่งามๆนี่ครับพี่น้องนี่ เอามึงครับนี่แม่แยกลูกแม่นี่ นี่แหละครับพี่น้อง ท่านใดสนจิตสนใจ อยากได้ควายไปเลี้ยงครับพี่น้องอยากมาชมตัวจริงหนาคอกก็มาได้ครับ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามด้วยครับนี่ครับ จังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนั่นเลยด้วยครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็มีคลิปมาให้พี่น้องได้ชมได้เพียงเท่านี้แหละครับกราบสวัสดีครับ